สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องขามาในคลิปเด็ดๆนะคะถามไพ่ยิปซีกันหน่อยว่าในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะคะเราจะมีโชคมีลาภหรือเปล่านะคะใครที่รับฟังรับชมคลิปนี้ด้วยความตั้งใจและอยากจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยจะเสี่ยงได้มากน้อยแค่ไหนจะมีเงินเข้ามาทางด้านไหนบ้างจะมีโชคใหญ่ๆไหมเพื่อเป็นการตัดสินใจนั่นเองนะคะเป็นแนวทางเท่านั้นค่ะพี่น้องค่ะให้ไพ่ยิปซีเป็นตัวชี้แนวทางกันนะคะพี่น้องค่ะเนาะสนุกสนุกคลิปนี้นะแล้วก็มีตัวเลขนำโชคหน้าไพ่ให้ด้วยนะคะพี่น้องนะว่าอย่างนั้นเอาละค่ะอธิษฐานจิตพร้อมกันนะคะพี่น้องค่ะป้าหมอขออนุญาตเลือกไพ่แทนพี่น้องที่รับฟังรับชมคลิปนี้อยู่นะคะถามไพ่ว่าในงวดวันที่หนึ่ง พฤศจิกายนนี้ ข้าพเจ้าฉันนะคะกระผมจะมีโชคลาภไหมโชคลาภมาจากทางไหนนะคะอืมประมาณนี้นะคะพี่น้องขานะว่าอย่างนั้นอ่าขออนุญาตจับไพ่จำนวนห้าใบนะคะพี่น้องขานะเออห้าใบนี้ถ้าดีออกมาดี ก็บอกว่ารับคำทำนายถ้าไม่ดี นะคะผ่านก็ได้ไม่ได้ว่าหรือไม่รับคำทำนายก็ไม่ได้ว่า ก็บอกแล้วว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะจิตนิ่งๆถามไพ่ยิปซีกันนะคะ ขออนุญาตจับไพ่จำนวนห้าใบ ขอเลือกไพ่จำนวนห้าใบนะคะพี่น้องจ๋าเนาะเออนะให้ชี้แนวทางออกมาชัดเจนนะนะคะครูบาอาจารย์ไพ่ยิปซีเจ้าค่ะ เอาละ เปิดไพ่พร้อมกันค่ะ ดูใบแรกก่อน ใบแรกนะคะอ่าขึ้น Temperance ไพ่ตัวตนนะคะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย ค่อนข้างที่จะมีโชคลาภนะใครที่เห็นคลิปนี้นะแต่ว่าอาจจะไม่มากมายหรือไม่ก็เข้ามาแล้วเงินออกเลยเข้ามาแล้วเงินออกเลยนะคะเหมือนกับลมเพลมพัดยังไงไม่รู้นี่เห็นไหมคะนี่แต่ยังไงแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้ก็ดีนะคะ ก็แสดงว่าเราอ่ะจะมีเงินเข้าอ่ะถึงแม้ไม่เยอะมันก็จะมีเงินเข้าหรือมีเงินหมุนเข้ามาแน่นะคะนี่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  Temperance ใบที่สองว่าอย่างไรนะเห็นไหมคะใบที่สองขึ้นสี่เหรียญนะคะเรามีความกังวลเรามีความกลัวว่าถ้าเกิดว่าเราเสี่ยงไปนั้นเนี่ย นะเราจะต้องใช้เงินน่ะเราหวงเงินน่ะเราขี้เหนียวพี่น้องคะไพ่สี่เหรียญนั้นบอกว่าถ้าคุณนะคะจะเสี่ยง เราก็ไม่ได้เอาเป็นเอาตายนะคะก็ตัดจ่ายไปเลยเก้าบาทสิบบาทเอาพูดกันแบบว่าอืมนะคะเออเพื่อลุ้นๆได้อยู่นี่ว่าอย่างนั้นนะคะแต่สำหรับในวันที่หนึ่งนี้นะคะถ้าขึ้นสี่เหรียญก็อาจจะมีเงินเข้านะหรือเสี่ยงได้นะคะพี่น้องขานะ ต่อไปค่ะนี่เห็นไหมคะให้เตือนบอกว่าอย่าใจร้อนอย่าเอาเป็นเอาตายอย่ามุ่งมั่นตั้งใจนะคะอืมสู้แบบอ่าหลังจนฝาแบบนี้มันจะทำให้เราเสียหายได้ว่าอย่างนั้นไปสู้รบกับงานเนี่ยจะดีกว่าให้บอกนะคะขึ้นอัศวินนะคะอัศวินดาบนั่นเอง ต่อไปค่ะนี่นะคะไพ่แนะนำบอกว่าคุณนะคะจะมีโชคนั้นเนี่ยคุณต้องทำอารมณ์ดีๆสบายๆไม่ได้ไปหวังเอาเป็นเอาตายนะคะ แค่เสี่ยงเพื่อเช็คดวงเฉยๆคนที่จะมีโชคลาภนั้น ก็จะต้องบุญสะสมเยอะบุญเก่าเยอะพอสมควรนะคะพี่น้องคะบุญเก่าเยอะที่ทำมาสุดท้ายแล้วพี่น้องคะยินดีด้วยนะคะ คนที่เห็นคลิปนี้ นะคะคนที่ตั้งใจคลิปนี้เตรียมรับคำทำนายนะคะคุณจะมีโชคลาภเข้ามาแน่นอนนะคะเงินเยอะด้วยนะคะก้อนโตด้วยนะคะขึ้นไพ่ใบที่ห้าด้วยเก้าเหรียญค่ะพี่น้องคะรับคำทำนายและแชร์ไปให้กับผู้อื่นได้รับรู้ด้วยนะคะให้เขาได้แสดงความยินดีกับตัวเองกันด้วยนะคะฉะนั้นใครที่เห็นคลิปนี้นะคะคุณมีโชคมีลาภเข้ามาแน่หรือมีเงินเข้าแน่ค่ะพี่น้องค่ะว่าอย่างนั้นเลยอ่านตามไพ่นะคะไพ่ออกมาดีอ่ะคราวนี้เมื่อบอกว่าเสี่ยงได้แล้วบอกแนวทาง ว่าตัวเลขมาจากไหนนะคะไพ่เขาบอกว่า ตัวเลขนะไกด์ไลน์ที่หนึ่งมาจากเลขเก่า นะคะเลขเก่าก็คือเลขที่ นะคะที่ผ่านมาก็ได้จะมาสักหนึ่งตัวสองตัวนะคะพี่น้องค่ะมีแน่อ่าว่าอย่างนั้น นะคะไกด์ไลน์ที่สองเป็นตัวเลขประจำตัวของเราหรือที่เราเฝ้านี่ว่าอย่างนั้นเลยนะคะ guideline สอง guideline นะคะพี่น้องจ๋าว่าอย่างนั้นและให้ ให้เลขอะไรคะเที่ยวนี้เนาะมีเลขหนึ่งสี่ แล้วก็เลขสี่ แล้วก็เลขศูนย์ แล้วก็เลขเก้าค่ะ นะเลขเลขเลขคู่นะคะเขาเรียกว่าเลขคู่นะคู่สี่นะคะระวังเลขเบิ้ลอีกนะระวังเลขเบิ้ลนะ อ่าสองตัว ล่างขึ้นอะไรคะ สองตัวล่างขึ้นอะไรคะงวดที่ก่อนเบิ้ลใช่ไหมศูนย์ศูนย์ <laughs> ศูนย์ศูนย์เที่ยวนี้มีโอกาสเบิ้ลนะคะพี่น้องคะเบิ้ลนะเลขอะไรล่ะเลขสี่ไงนี่ว่าอย่างนั้นนะคะพี่น้องนะเออเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นทบทวนอีกทีนึงค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลขหนึ่งสี่สี่นะคะแล้วก็เก้าค่ะขอโทษนะคะหนึ่งสี่ สี่แล้วก็ศูนย์เก้าค่ะหนึ่งสี่สี่แล้วก็ศูนย์เก้าค่ะพี่น้องค่ะเอาละค่ะขอให้โชคดีนะคะ ในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะคะใครที่ได้โชคลาภจากเลขหน้าไพ่ หรือจากไพ่ชุดนี้ ทำบุญนะคะ อุทิศบุญกุศลไปกับครูบาอาจารย์ ไพ่ยิปซีด้วยก็แล้วกันนะคะพี่น้องขานะขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ